พระได้กระพินครับ พาพี่มาชมอีกหนึ่งเนื้อครับ อีกหนึ่งวัสดุก็คือทองฝาบาทนะครับ หน้ากากเงิน number 39 ครับ เป็นรุ่นที่ 6 เจริญพรรุ่นแรกนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งมีความนิยมนะ วัสดุนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีผิววรรณะสีสันที่ประดุจทองคำนะครับ เรามาชมกัน นี่โค้ดนะฮะ โค้ดแรกนะครับ คมลึกสวยงามนะ หน้ากากก็รายละเอียดสุดๆนะฮะ หลวงปู่มหาศิลานะฮะ สิริจันโทหินนะครับ รายละเอียดหน้ากากนี่เห็นทุกๆรายละเอียดครับ แม้กระทั่งเส้นพิมพ์นะครับ ปักคำชัดเจนมากๆทีเดียวครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงสวยงามครับ ต่อโค้ดจีน number 39 นะครับ ชมด้านหลังฮะ ตรงนี้เขียนว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนครับ ด้านล่างเขียนชัดเจนว่าบรรทัดประทับนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดพื้นเหรียญก็จะปรากฏแนวเส้นพิมพ์เป็นเส้นตรงนะครับ เจริญไปด้วยพรนะก็จะให้พรไว้ว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับ ค้าขายร่ำรวย เงินไหลมานะฮะ แคล้วคลาดนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะฮะ วัตถุมงคลหลวงปู่ ซึ่งมีความนิยมแล้วก็รายการนี้หายากสุดๆนะฮะ เนื้อทองแดงรมดำหรือเนื้อทองแดงเนื้อปกตินั้นหายากแล้วนะฮะ ซึ่งมีจำนวน 700 นะครับ แต่นี่คือเนื้อฝาบาทหน้ากากเงินนะครับ ก็จะมีจำนวนน้อยกว่ารายการปกติเยอะแยะเลยนะฮะ ยินดีแลกเปลี่ยนพูดคุยแบ่งปันวัตถุมงคลกับพี่ๆทุกท่านนะฮะ ซึ่ง ผมยินดีนำเสนอเรื่องของมูลค่าราคาเปลี่ยนมือ ทุกท่านนะพระแท้รับประกันจากสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ เหรียญรุ่น 6 นะหลวงปู่ศิลา